หมายเด็ดหมดแล้ว <laughs> ปิดตำนานครับไม่ต้องมาแล้วนะ ขอแค่มันอมนะถ้าอมก็ติดเลยนะครับท่านี้นี่โป้มือผมเลย แล้วก็มา เรียบร้อย ลองดูดูนะเก็บปลาช่อนแว้นน่ะ มีน้ำแค่ตรงเนี้ย กระจุกเดียวนะ ตกปลาช่อนแว้น อืม อุ้ย นึกว่าหลุด โอ้ น้ำน้อยๆหยอดเอานะ ตรงคอเลยครับ หนูยางครับผม หนูยางสีเขียว เนี่ยครับลงคอเลย ไซส์สวยนะ ไซส์ใหญ่กว่าปลอกแฮนด์รถอีก นะครับกัดรถคันวัดครับเมื่อกี้นึกว่าหลุดแล้ว ลากมา เหมือนแบบ ปลามันวิ่งย้อนมาครับ โอเคครับผมนี่ครับ เก็บปลาช่อนแว้นๆใหญ่ๆได้หมดนะครับลองดูครับ การันตีเลยหนูยางแคระ แต่ว่าผมแนะนำถ้าไปตกนะครับ แนะนำเป็นกิฟเบอร์ศูนย์หรือไม่ก็เบอร์หนึ่งพอนะครับเหยื่อตัวเล็กบางที action บางทีมันจะทำ action เพี้ยนนะครับเราใช้กิฟตัวใหญ่ใช้กิฟ เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์แล้วก็ไม่ต้องมีลูกหมุนก็ได้ครับนะครับ ผมก็ไม่เคยใส่ครับไม่ได้ใส่มานานแล้วนานนาน ก็ กิฟทนโทนเลยโอเคครับผม สุดยอด อย่างน้อยๆครับแอบแบบนี้แหละคาดไม่ถึงแน่นอน <laughs> กัดเลยไหมเลย นี่ครับ ขอแค่มันอมนะถ้าอมก็ติดเลยนะครับ ช่อนแว้น แอ่งน้อยนิดเดียวนะ ไป ดูไซส์ ขอ อนุญาตเก็บไปทำปลาเค็มแล้วกันดูดิ ล่าสุดทำปลาเค็มกินนะครับอร่อยมาก แต่แดดเดียวพาลังนะ นะครับไซส์กำลังเลย ไซส์มินิโอเคผมหมายที่คนคาดไม่ถึงครับบอกแล้วมันมีตัวลองตีดูครับ เหยื่อตัวเล็กครับหนูยางแคระ สุดยอด หมาย มัน หมายนะน้ำมันไม่ค่อยมีแล้วครับมันมีแค่เป็นมุมๆแต่ว่าลองตีแล้วมันได้ตัวเนาะก็ จับไปเรื่อยๆนะ ปลามันขึ้นมาตอนที่ฝนตกครับ แล้วก็มา อยู่ตรงที่แบบ น้ำไม่น้อยเนี่ย แล้วก็ได้ตัวอีกแล้ว หอมจังอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นลูกคอกนะครับ เพิ่งเห็น มันอยู่ตรงมุมเลย ผงนิดเดียวนะ เดี๋ยวจะปล่อยไปนะปล่อยมันไปเลี้ยงลูก ไม่ไม่ได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวปลดก่อน กัดเป็นหนูยางครับผม อุ้ย มีแอ่งแค่หน่อยเดียว เลยเลยตรงนั้นแหละมันอยู่ข้างหลังแล้วพอดีนะครับ โอเคครับผม มองไม่เห็นนะครับ มองแบบ สูงเล็กมากเลยแล้วมันอยู่ข้างหลังอ่ะกัดเป็นหนูยางก็สั่งสอนไปแล้วกัน ปล่อยไปนะครับลูกคอก โอเคครับผมสุดยอด ดูตัวเล็กขยับน้ำที่เดิมเลย ติดเนี้ยนะ โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย อ๋อสายตึงนะครับแล้ววัด ไอ้ตัวนี้มันน่าจะกัดตั้งหลายทีแล้ว อืม <laughs> ตัวเล็กเกินเราปล่อยไปแล้วกัน ดูตัวดิ ท่านี้นิ้วโป้งมือผมเลย อือหือ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเอ่ย หนูยางนะครับ ไป โอ้เนียนเลยหลบ เนี่ยครับหนูยางแคระนะครับเอาอยู่ เล็กขนาดก็โดน ขอให้มันอมนะครับ ก็ฝากด้วยครับผม สุดยอด จอดไม่พัก มันก็น่าตีอยู่ครับแต่เสียงเนี่ยครับ น้ำมัน ออกส้มๆไปหน่อย อุ้ย ปลาจะกัด ปลาจะกัด เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหดีนะหันไปมองอ้วนตามเลย สกัดตอนที่จะยกเหยื่อขึ้นนะครับผมก็ไม่ดูหรอก หันไปทีเอ้าฟองปลาสกัดนี่นะ หนูยางครับผม สีเขียวเข้ม เราจะเปลี่ยนเลยใช้สีเดียวเลย แป๊บนึงครับ โอเคครับผมดูสิอ้วนตาบเลยนะครับลงคอนะครับ จุ๊บเบาๆแบบนี้ครับมันลงคอ ก็เดี๋ยว ลองให้หยุดไหลก่อน เดี๋ยวผมก็ฝากเดี๋ยวนะครับหนูยางครับ มันไหลไม่หยุดเลย คันแอร์เกียร์ครับผมไทเทเนียม ที่ใช้งัดนะครับจะก็จะมีอยู่คันเดียวครับ มีคันนี้ครับเวทเดียวเลยสิบยี่สิบ ไม่ชอบใช้คันอ่อนครับรู้สึกว่าคันอ่อนวัดปลาไม่ค่อยเข้า วัดปลาไม่อยู่ด้วย ยิ่งเจนชะโดนะครับโดนไซส์ใหญ่ครับคันงงเลย แล้วแต่ weight นะบางทีเรา weight เลือกให้เหมาะสมนะแต่ว่าสิบยี่สิบเนี่ยได้ทั้งช่อนทั้งชะโดเลย โอเคครับผม ไหลไม่หยุดเลยแค่นี้กันนะ สุดยอด เดี๋ยวมาต่อครับให้ให้เปิดมาตัวหนึ่ง ภาพนาลกๆหน่อย ปลาขึ้นน้ำ อุ้ยลำบากเลยเนาะหายแบบเนี้ย ขยับขยับ ตีมุมนี้ว่ะตีง่ายนะ ไอ้มุมนี้น้ำมันไม่ค่อยดีนะแล้วมันจะออกใสๆนะ อุ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว ขึ้นมาตุ๊บเลย ไอ้สวย ใสสวยปลาเค็ม สวยจัด นี่ครับ หนูยางอีกแล้วครับผมตัวเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะไม่ได้เปลี่ยนสีนะ อีกอย่าง สีที่ปลากัดดีนะครับ ใช้สีที่เราชอบนะครับเราชอบสีไหนใช้สีนั้นเลย กัดทุกสีครับผมจากที่ผมลองมา หนูยางแคระในค่ายบรรลัวครับผม ฝากด้วยผม สุดยอด มีตำนานหมายเด็ด หมายเด็ดมาแล้ว ปิดตำนานครับไม่ต้องมาแล้วนะ โอเคไปเก็บ เอาจริง นี่เลยตรงนี้เลย แอ่งประมาณสองเมตร โอ้โห ของจริง ไม่อยากจะคุยไม้เดียวพอ นี่ <laughs> ผมบอกแล้ว ไม้ แบบนี้แหละรวยยับ เอากลับไม่ไหวอะเอาแต่คำเดียว ไม้ที่แบบแอ่งน้อยๆเงี้ย ดู ไซส์น่าจะประมาณ สองขีด กัดเป็นหนูยางครับโหวัดเบรกรูดเลยนะครับ เบรกอ่อนไปหน่อย ดียังอยู่ เห็นปะ ผลของการที่เราลองหยอดนะครับได้ผลดีเสมอ ไซส์สวยๆเคผม เต็มถัง สุดยอด อะไรวะ แรงกัดลูกปลาลงบุ๊ก เรียบร้อยอยู่เปล่า อยู่ไหม อยู่ แค่นี้ โอ้โห ไอตัวใหญ่กัดนะครับ กัดไม่คาบตีตีมาโอ้ตีพักใหญ่นะครับอาจจะกัดเพิ่มเติม นี่ครับ เม่นยางนะครับค่อยๆกอนะครับอันนี้ก็ ลุยป่าลุยสวะดีนะครับลองใช้ดูครับผมเม่นยางแคระ ราคาบรรลวงหนักเจ็ดกรัมครับผม ยาวสามจุดเจ็ด คือ body ครับ มันคุม ตัวเบ็ดแค่น้อยเดียวนะครับ เลยทำให้แบบ ปลากัดง่ายนะครับ ลองใช้ดูครับผม เม่นยางแคระ เยอะคนตกปลา สุดยอดครับผม รอยคนเข้ามาเพียนแล้ว หมายใครเขาสามสะพานไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมว่าน่าจะบางตัวแล้วล่ะ รู้จักรอยคนเข้านะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมใช้เป็นเม่นยาง ป่าไปทุกปลาเขี้ยว ปลาเขี้ยวก็ไม่กลัว อืม อยู่บออยู่บออยู่บอ ข้าไปวิ่ง ข้าไปวิ่ง ข้าไปวิ่งเลยนะครับ ใช้ปลาเค็มอีกแล้วครับผม นี่ เมนยางนะครับ ตัวแค่นี้ก็ติดอยู่นะครับ คือเห็นนะมันคาบพอดีปากพอดีคำเลยครับปลาตัวไม่โตโอเคครับผมเมนยางแค่ อย่าสะกิดเดี๋ยวติดปากตามสโลแกนแล้วครับผม สุดยอด อันนั้นหมายนะครับ หมายที่จะตียังไม่ตีตีหมายนี้ก่อน ล่องล่องนะครับ ล่องข้างนะ ใครเห็นก็นึกว่ามีปลา โอ้ย ไร ไรวี่วี่แววเลยที่มันจะ ที่จะต่อเนี่ย อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย ของจริง อยากจะคุยเม่นยางนะครับ นี่ขอช้าๆปลาไฟปลาเค็มเลยครับเต็มปาก กัด รถคันนะครับนะครับรถคันว่าปล่อยสายนะครับหย่อนแบบนี้เลย ทองช้างเวลาวัดกะให้มันไปแค่ตรงนี้ตึงนะครับอย่าไปสุดแล้วตึงนะครับบางทีคันจะหักได้ สำหรับมือใหม่นะเวลาวัดอ่ะพอหย่อนหนึ่งกะว่าวัดปุ๊บมันจะตึงแล้วมันยางมันจะกระตุกเข้า เข้า เข้าปลาครับนี่ เม่นยางแคะครับผมเล็กนะรัก ตบไปหนึ่ง สุดยอด